สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ้า ช่องสาวแอ้วมหาเฮงมาแล้วจ้า มื้อนี้มารอบดึกนะคะ พี่น้องจ้า มื้อนี้สาวแอ้วมาหยังวะติ สาวแอ้วสิเอาแนวทางของคุณป้าดวงเฮงนะคะ มาให้พี่ให้น้องได้ชมได้ติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องจ้า หลังจากงวดที่แล้วหลุดนะคะ หลุดหนึ่งงวดนะคะ พี่น้องจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ สาวแอ้วฝากกดติดตามช่องสาวแอ้วมหาเฮงแหน่เด้อจ้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะคะ พี่น้องจ๋า เฮามาเบิ่งแนวทางของคุณป้าดวงเฮงก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางงวดวันที่ 1 ธันวา 2564 นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวแอ้วสิเอาให้เบิ่งเนาะ มาชมกันเลยจ้า นี่นะคะพี่น้องจ๋า แนวทางของคุณป้าดวงเฮงนะคะ มีเลขแปดชุดจ้า 61 มันออกแล้ว พี่น้องก็บ่ต้องเอาเด้อ ผู้ใดมักคะ มันเป็นหลัก 6 จ้า นี่เลขมันเป็นหลัก 6 นะคะ ของคุณป้าดวงเฮงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แคปได้แคปจ้า ใครชอบหลัก 6 นะคะ ซื้อทันบ่ล่ะพี่น้องจ๋า สลากกินแบ่งรัฐบาลแหม มื้ออื่นเลขสิออกแล้ว ซื้อทันบ่จ้า ผู้ใดซื้อทันกะแคปไว้จ้า ไปหาซื้อเด้อ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ พี่น้องจ๋า แคปไว้ แคปไว้จ้า งวดที่แล้วหลุดนะคะ หลุดหนึ่งงวดนะคะ แต่ว่าทุกงวดที่สาวแอ้วได้เบิ่งมานะคะ ได้ติดตามมานะคะ จากคุณป้านะจ๊ะ ก็เข้าสู่งวดจ้า มีงวดที่แล้วเนาะ สาวแอ้วลงงวดแรกหลุดนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของคุณป้าดวงเฮงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันนี้แนวทางของคุณป้าดวงเฮงเนาะ เพิ่นกะโชคกะเฮง งวดที่แล้วเพิ่นกะหลุดไปงวดหนึ่งนะคะ แคปได้แคปจ้า เห็นแล้วบ่คะพี่น้องจ๋า เลขก็มีแปดชุดนะคะ กะซื้อกลับนำเด้อจ้า บ่กลับตับแตกนะคะ พี่น้องจ๋า บ่กลับตับแตกเด้อ อันนี้สาวแอ้วก็จะเฮ็ดคลิปสั้นๆนะคะ 2 นาทีกว่านะจ๊ะพี่น้องจ๋า 2 นาทีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าสาวแอ้วสิมาสรุปเลขนะคะ ว่าเลขสาวแอ้วที่เอาแนวทางมาที่มาให้พี่ให้น้องชมนี่ สิมีเลขชุดใดแน่นะคะ พี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า